สวัสดีค่ะ แอนนาวรกานต์แสงพรหมมาค่ะ เป็นนักแสดงอิสระค่ะ และนี่คือ ten facts about Anna เวอร์ชันเรียวแอนนา มันมีหลายเวอร์ชันนะดิก็จะแอบจะแบบ สวัสดีค่ะ แอนนาค่ะ ไม่ สวัสดีค่ะ แอนนาค่ะ ปัจจุบันก็เป็นนักแสดงนะคะ เป็นมาได้สี่ปี สี่ปีแล้ว แล้วก็เป็นสาวเหนือเจ้า เป็นคนเจียงไฮ้เจ้า ก็ไปเรียนที่เจียงใหม่ แล้วก็มาเรียนการกรุงเทพ แล้วก็เป็น นักแสดงเจ้า เราจะเอาสีมงคล <laughs> ตอนเนี้ยคือจริงๆอ่ะชอบสีชมพู แล้วแบบไม่ชอบสีเขียวเลย แต่ว่าสีชมพูคือสีกาลากินีของเรา แล้วสีเขียวคือสีมงคล ก็เลยแบบสะกดจิตตัวเองให้ชอบสีเขียว สีเขียว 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 แล้วมีช่วงหนึ่งก็คือมีแต่เสื้อผ้าสีเขียวอะจนแบบหลังๆมาก็ สีชมพูนั่นแหละ <laughs> นอน
อ๋อนึกว่าจะตอบว่าป่า
อ่ะก็คือนอนจนเป็นแผลกดทับได้อะนอนจนปวดหลังทุกวันนี้ที่ปวดหลังอะไม่ใช่เพราะอะไรเพราะนอนอย่างเดียว
มากสุดคือกี่ชั่วโมง
อุ๊ยก็เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงได้อะ
ตื่นมาพักผ่อน
นิสัยแปลกๆคิดว่าตัวเองสวยนี่แหละที่แปลกอะ
จริงๆก็ไม่แปลกนะเรื่องนี้เพราะว่าทางไทยแคส
แปลกคือคนแปลก นิสัยแปลกๆชอบพูดคนเดียวอะสมมติยกตัวอย่างเป็นแบบเดินออกจากห้องน้ำเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็เดินชนชนนี่ชนนั่นชนโน่นแล้วก็จะแบบ แกเปิดประตู แล้วก็ด่าด่าทำไมไม่ลงแต่ว่าคุยกับประตูกับตู้กับโต๊ะ เวลาว่างช่วงนี้เวลาว่างจะค่อนข้างมีสาระนิดนึงค่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่แบบพัฒนาตัวเองก็จะออกกำลังกายเรียนภาษา
ออกกำลังกายอะไรอยู่
ที่ที่แบบ อยากทำที่สุดคือพิลาทิสแล้วก็แบบโฟกัสพิลาทิสก็ปวดท้องจนถึงตอนนี้อันนี้กินยาคลายกล้ามเนื้อมาแล้วนะไม่งั้นขยับมากขนาดนี้ไม่ได้
มันได้อะไรพิลาทิส
ช่วยเรื่อง รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยพี่ชอบไหมชอบไหม ตอนนี้ภาษาที่สนใจแล้วก็เรียนอยู่นะคะก็คือภาษาจีนค่ะ你好我是太美丽哟啊你吃饭了吗哦没有是哦没有เหมือนกันแน่ โอ้เราก็จากบ้านมานาน <laughs> ไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วยย้ายออกมาตั้งแต่สมัยมหาลัย แล้วก็มากรุงเทพเลย อ๋อละละละ จะไปไป <laughs> งงงงจะไปไปคือไม่ต้องไปจะไปจะไปคือไม่จะไปไปก็คือไม่ต้องไปสมมุติแบบน้องคริสจะแบบจะไปทำงานแล้วแล้วหนูไม่อยากให้น้องไปก็แบบจะไปไปไป จะไปไป จะไปไป มันมันแบบจะไปไป แบบนุ่มนวลก็ได้หรือว่าจะไปไป จะไปไป อย่างนี้ก็ได้เหมือนแบบแม่ด่าอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้อ่านหนังสือเรื่องการเงินค่ะมันมีเล่มหนึ่งที่อ่านจบแล้วก็คือหนังสือการวางแผนการเงินฉบับ ฉบับวัยทำงานเออของพี่ฟ้า ของพี่ฟ้าการวางแผนการเงินวัยทำงานของพี่ฟ้าค่ะ ขายก็ไทป์แคสเหมือนกันนะคะ <laughs> เรื่องของเรื่องคือเราแบบมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างเราก็เลยไปหาหนังสือที่มาเพิ่มความรู้ให้เราใช่ไหมอ่านไปอ่านมาเอ้า เรายังลงทุนไม่ได้ <laughs> เงิน เงินที่เรามีอ่ะมันยังไม่พอลงทุนเพราะว่าเราต้องแบบเก็บเงินสำรองเงินที่เรามีมันควรจะเป็นเงินสำรองหรือไม่ก็เงินที่จะเป็นลงทุนอ่ะมันคือควรจะแบบเย็นแบบเย็นจริงๆที่แบบแช่ช่องฟรีซอ่ะเออเราก็เลยแบบ นี่ยังต้องมีเงินเพิ่มอีกเหรอต้องหาเงินอีกเหรอค่ะขอบคุณพี่ฟ้า ช่วงนี้สิ่งของอ้อยก็ต้องดิสนีย์อยู่แล้วค่ะจริงๆเพิ่งมาอินแบบอินหนักมากๆของความเป็นดิสนีย์เพราะว่ามันเป็นครบรอบหนึ่งร้อยปีเราก็เลยตัดสินใจว่าพอมาลงทุนไม่ได้ <laughs> เราก็เลยจะเป็นเงินกับดิสนีย์ไปก่อนค่ะมันก็ถือเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเพราะว่ามันทุกอย่างที่มันครบรอบหนึ่งร้อยปีคือ limited edition อาจจะเก็บไว้เผื่อในอนาคต
ทำไมทำไมถึงชอบดิสนีย์
ทำไมถึงชอบดิสนีย์จริงๆแล้วชอบตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าพอโตมาเราจะมีความแบบโตแล้วอะไม่ค่อยกล้าที่จะชอบดิสนีย์เท่าไหร่เออแบบไปไหนเขาก็จะแบบ เด็กอะซึ่งมันก็ช่วงปีที่แล้วเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าไม่มีอะไรสามารถฮีลใจเราได้เลยแบบศูนย์เออเราก็เลยแบบลองแกล้งๆไปคอนเสิร์ตดิสนีย์ดูซิแล้วพอไปแล้วมันใจมันฟูตลอดทั้งเดือนนั้นเลยทั้งๆที่ไปแค่วันเดียวเราก็เลยอ่ะเจอละดิสนีย์นี่แหละเราก็เลยแบบกล้าที่จะชอบแบบตะโกนแบบดิสนีย์ชอบดิสนีย์เว้ยอย่างเงี้ยแบบให้คนอื่นเขารับรู้ไปเลย Character ดิสนีย์ที่ชอบนะคะก็ เจ้าหญิงอะเนาะ Anna ยา ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วตรงทั้ง character เลยชื่อขนาดนี้ อันดับแรกคือแอนนาค่ะแอนนาจาก Frozen เพราะว่ามันเป็น character ที่เหมือนเราแล้วก็ชื่อเหมือนเราแล้วทุกอย่างคือเหมือนเราไว้หน้าม้าเหมือนกันผมยังสีเหมือนกันเลยอันดับสองคือโอลาฟชอบโอลาฟเพราะว่าเรามีแมวชื่อโอลาฟเราคิดไว้แล้วว่า ก็จะเป็นเจ้าหญิงแอนนากับน้องโอลาฟในตัวละครแต่โอลาฟมันตลกมันสนุกมันน่ารักมันเป็นแบบมันสร้างสีสันก็เลยชอบตัวที่สามก็คือเจ้าหญิงเบลเจ้าหญิงเบลคือ character ที่เราอยากเป็นแต่เราไปไม่ถึงเพราะเขาแบบเขานิ่งอ่ะเขาสุขุมอ่ะเขามีความมีความโตมีความผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้าหญิงที่รักครอบครัวแล้วก็เห็นอกเห็นใจแบบเป็นคนดีเป็นตัวอย่างของเจ้าหญิงที่ดีที่ไม่ที่ไม่บ้าผู้ชาย แอนนาก็คือจะแต่งงานกับผู้ชายวันแรกที่เจอ ก็ถ้าให้บอกรักเหรอ ก็ก็คงจะอ่อนๆเขินจัง ผลงานที่อยากจะฝากให้ทุกคนไปติดตามกันนะคะ ก็คือเรื่องขับสะพานไฟซีซั่นสองตอนกิ๊กซ่อนแอบค่ะ ดูได้ที่แอป เอ ไอ เอส Play ค่ะ แล้วก็จะมี เอ็ม วี นะคะที่รอ on air อยู่ค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะไปดูผลงานเก่าๆเนี่ย ก็ไปดูได้ที่ ไอ จี anna dot thaimeli หรือว่า Typecast Agency ค่ะ บ๊ายบาย